โอเคนะคะแค่นี้แหละดีไหม
ขึ้นยังคะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคขึ้นแล้วนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเช็คภาพและเสียงนะคะว่าชัดเจนหรือเปล่า สวัสดีห้าสิบสองท่านนะคะ เดี๋ยวรอครบสองร้อยท่านนะคะและเดี๋ยวเราทำเปิดเลยค่ะ สวัสดีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านนะคะรวดเร็วมาก สองร้อยเก้าท่านแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเดียค่ะอยู่ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะพาชมรถจักรยานยนต์ที่เข้าร่วมประมูลในวันนี้นะคะวันพฤหัสที่สิบห้าตุลานะคะเริ่มประมูล สิบเอ็ดโมงค่ะลูกค้าวันนี้นะคะรถจักรยานยนต์นะคะมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบคันเลยนะคะเรียกได้ว่าจุใจมีทั้งรถใช้งานและก็อ่า อาร์ สิบห้า มีฟิลสกูตเตอร์อะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่ารอบของ Big Bike เนี่ยสามร้อยซีซีขึ้นเนี่ยรอเป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะคะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เดียด้วยมาต่อมาเริ่มที่คันนี้คันแรกดีกว่านะคะ Stallion Central คันนี้นะคะสองห้าศูนย์เป็นรถปีสิบเก้าค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะคันนี้นะ อ่าโอเคได้อยู่นะ เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่น กว่าโลใช่ไหมเอ่ยคันนี้นะก็เป็นแนวแบบคลาสสิกนะคะ สวัสดีครับชัดเจนครับสวัสดีค่ะคุณนันทพงศ์สวัสดีค่ะคุณอันครบแล้วนะคะครบแล้วอย่าเลิกนะคะไม่ใช่ <laughs> มีฟอร์ซ่าเข้ามาไหมครับฟอร์ซ่าไม่มีนะคะต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลานะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะใช่ฟอร์ซ่าสำหรับรถสามร้อยซีซีขึ้นเนี่ยรอเป็นรอบบิ๊กไบค์แต่ว่าวันนี้ก็จะมีบิ๊กไบค์หลุดเข้ามานะคะจากรอบก่อนๆนะคะเดี๋ยวเดียพาไปชมนะไปชมบิ๊กไบค์ก่อนดีกว่าค่ะหน้าอ่ะก่อนที่จะมาชมบิ๊กไบค์ก็ขอชมรถใช้งานทั่วไปก่อนนะคะ Yamaha จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะเลขไมล์วิ่งไปที่ สี่พัน กว่าโลเท่านั้น สตาร์ทติดนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดในสภาพโดยรวมภายนอกนะคะไม่มีริ้วรอยที่ชนหรือล้มมาจะมีริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานทั่วไปนะคะ โอเค อยากชมรถรุ่นอะไรนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยเข้าประมูลยังไง สำหรับการเข้าร่วมประมูลนะคะมีสองช่องทางประมูลหน้าลานเนี่ยใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินวางมัดจำ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับรถยนต์ สองหมื่น บาทแต่สำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ไม่สะดวกมาประมูลหน้าลานเนี่ยประมูลออนไลน์ได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะเข้าไปแล้วเนี่ยกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะจะได้รับ ไอ ดี กับ password ทันทีแต่ว่าต้องทำการโอนเงินก่อนนะคะถึงจะทำการประมูลได้หรือว่าลูกค้าทัก inbox มาก็ได้นะคะมาที่คันนี้เลยดีกว่านะคะมี บี เอ็ม นะคะหลุดมาคันหนึ่งนะคะคันนี้ เอฟ แปดร้อย อาร์ ค่ะเป็นรถปีสิบเก้าค่ะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับผมคันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ สามหมื่น กว่าโลสตาร์ทได้ไหม สตาร์ทได้นะคะคันนี้นะ หล่อๆเลย สาขาสุราษฎร์รถน้อยใช่ค่ะช่วงนี้ก็จะ รถน้อยๆหน่อยนะคะคันช่วงนี้นะคุณลูกค้าเนาะประมูลได้แล้วมีจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยไหมคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะไฟแนนซ์สำหรับจักรยานยนต์นะคะสินเชื่อก็จะมี เค ที ซี พี่เบิ้มนะคะโทรไปติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม ห้า สาม ห้า ศูนย์ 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 คุณลูกค้าเงินเดือนหารเงินเดือนแค่ แปดพัน ก็สามารถผ่อนได้ M slash หน่อยครับได้เลยค่ะ M slash เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงนะคะ พี ซี เอ็กซ์ ก็มีนะคะรอบนี้ อาร์ สิบห้า ก็ก็มีอยู่หลายคันอยู่ N N Max มีไหมครับมีค่ะ N Max อยู่ข้างหน้าข้างหลังก็มีนะคะ มีสีน้ำเงินมีสีน้ำเงินสีแดงสีดำ มี X X Max X Max ไม่มีนะคะต้องรอเป็นรอบ Big Bike นะคะคุณลูกค้ามาเลยที่คันนี้นะคะ N Max สีน้ำเงินของเรานะคันนี้เป็นรถปีสิบเก้าค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะเลขไมล์ขออนุญาตนะคะเลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่น กว่าโลนิดๆเท่านั้นนะคะ อ่า N-Max เนี่ยก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้ ราคาก็ไม่ถือว่าแรงมากนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะสภาพโดยรวมภายนอกนี่โอเคตรงนี้บอกอาจจะมีขาดขาดสักเล็กน้อยนะคะคุณลูกค้า ประมูลไปใช้งานได้ วิธีประมูลผ่านไลน์ทำไงคะอ๋อผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสหการประมูลได้เลยค่ะหรือว่าทัก inbox แฟนเพจได้เลยนะคะเดี๋ยวให้แอดมินส่งรายละเอียดมาให้อันนี้นะคะ Lifan Super แซด เอ็กซ์ นะเป็นรถปีสิบเจ็ดค่ะวิราคาเปิดอยู่ สี่พัน บาทคุณลูกค้า กุญแจอยู่ไหนเอ่ย อ๋อกุญแจอยู่นี่นะคะคุณลูกค้า เอาออกไม่ได้นะคันนี้นะเลขไมล์น่าจะ ต้องมาตรวจสอบสภาพรถกันเองคันนี้นะคะนานๆจะเห็นทีค่ะคุณลูกค้าก็เป็นแนวออกแนวแบบคลาสสิกนะคะคุณลูกค้านะรถซื้อแกงนะคะไม่ต้องแรงมากก็ได้มาต่อกันที่คันข้างๆเลยค่ะกับสกูปปี้ไอนะคะสีดำคันนี้เป็นรถปีสิบแปดค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทเลขไมล์วิ่งไปที่ แปดพัน กว่าโลเท่านั้นนะสภาพโดยรวมภายนอกก็ถือว่าหล่อเลยใหม่ๆเลยนะคะ เหมาะกับคุณผู้หญิงจริงๆอ่ะสกูปปี้ไออ่ะผู้หญิงขับถนัดมากเลยนะมันก็จะเป็น feel คล้ายๆทรงแบบสกูตเตอร์เล็กๆนะคะเป็นทรงแบบฟีโน่ M slash หน่อยครับสีส้ม รอบบิ๊กไบค์มาช่วงไหนรอบบิ๊กไบค์เนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะ เวลาบ่ายสองนะคุณลูกค้าเดี๋ยวยังไงอัปเดตมาให้ชมนี้แล้วก็ไฮไลท์บิ๊กไบค์เนี่ยจะบอกว่ามีตัวแรงหลายตัวเลย อาร์ หก ก็มีนะคะ เป็น Triumph ก็มีแล้วก็เป็น Ducati เก้าห้าเก้า หล่อๆเลยคุณลูกค้า
ดีไหม
T-Max อ่ะมี T-Max เข้ารอบบิ๊กไบค์ด้วยนะคุณลูกค้านะ M เสือแจ้งหยุดการใช้งานตลอดไปคืออะไรครับแจ้งแจ้งหยุดการใช้งานตลอดไปเนี่ย สำหรับเป็นเจ้าของเก่านะคะก็แจ้งหยุดเพื่อหลีกเลี่ยง การเสียภาษีนะคะ คุณลูกค้าสามารถไปติดต่อทำเรื่องได้ที่ขนส่งได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรดูวิบากหน่อยค่ะวิบากรอบนี้ยังไม่มีนะคะรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ M slash ได้
เป็นแลนยังไม่เห็นเลย
M M slash เดี๋ยวดูให้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้านะ
มีแต่จีพี
เอ้ย มีมีวิบากมาคันนึงคุณลูกค้า มีวิบากนะคะเห็นแวบๆเลยคันนี้นะคะคาวาซากิ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะคุณลูกค้านะก็จะเป็น ซี ซี ไม่ค่อยเบาๆเนาะเบาๆนะเป็นรถปีสิบเก้าค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะจริงๆขับวิบากช่วงนี้นะคะก็เหมาะนะคะเพราะว่าเวลาเข้าไม่มันเป็นหน้าฝนน่ะเหมาะสำหรับการขับเข้าในป่ามากๆเลย
นี่ไงเอ็มแลน
อ๋อ M slash มีครับเนี่ยวิบากคันนี้นะคุณลูกค้านะเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลย พี ซี เอ็กซ์ หน่อยครับ พี ซี เอ็กซ์ เดี๋ยวดูให้นะครับคันนี้นะครับ Yamaha M Slash นะคะเป็นรถปีสิบแปดค่ะราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะเลขไมล์วิ่งไปที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลนะครับผม
น้องเดียลองคอมหน่อยจ้า
น้องเดียลองคอมนะคะ <laughs> ไม่ถนัดคอมด้วยสิทำไงดี อ่ะคุณลูกค้าจริงๆคันนี้ผู้หญิงก็ขับได้แล้วก็เหมาะสำหรับขับในเมืองมากๆเลยรอชมห้าเก้าห้าไม่ใช่ห้าเก้าห้าค่ะ
เก้า
เก้าห้าเก้านะดูคติเก้าห้าเก้าเข้ารอบบิ๊กไบค์นะวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลานะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าหล่อมากสีขาวแดงเนาะ ใช่เมื่อวานไปชมมาแต่ว่าเมื่อวานก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นรถเข้ารอบไหน
สีแดงจะดีกว่า
<laughs> อ่ะอยากชมรถรุ่นอะไรนะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยมาต่อกันที่คันนี้ค่ะยามาฮ่าฟินนะคะขับยังไงนะคะเครื่องก็ไม่สั่นขับยังไงเครื่องก็ฟินคันนี้เป็นรถปีสิบแปดค่ะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะกับเลขไมล์ที่มีที่ หนึ่งหมื่นกิโลคันนี้นะคะ น้ำมันหมดแต่สภาพโดยรวมภายนอกเนี่ยอ่ะกระจกข้างอยู่ครบนะคะมีตะกร้าสภาพโดยรวมไม่มีริ้วรอยที่ชนหรือขูดมานะคะเท่าที่เดีย
นี่
อ๋อมีมีขูดขูดมานิดนึงนะเท่าที่เดียสังเกตเห็นนะก็มันก็เป็นรถใช้งานนะคะคุณลูกค้าราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะก็ถือว่ามือหนึ่งก็ไม่ได้นะคะ โอเคปะ พี ซี เอ็กซ์ ดีกว่าค่ะ พี ซี เอ็กซ์
พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์รอบนี้ยังไม่เห็น
ใช่ ไอ้มี Aerox ด้วยค่ะ
ดู Aerox ก่อนไหม
ใช่ดู Aerox ค่ะ เพราะว่าเมื่อเมื่อวานเนี่ยมีคุณลูกค้าสอบถาม Aerox มานะ แล้วและเดียก็เพิ่งจะเห็นนะ คันนี้นะ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นรถปี สิบแปด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เท่านั้น เลขไมล์วิ่งไปที่ สามหมื่นกว่าโลนะ สีเหลืองเลย อุ้ยสองหมื่นสองพัน นี้ราคาถือว่าเบามากนะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถแรแบบสกูตเตอร์นะคะ แต่ว่าอยากได้ราคาที่มันย่อมเยาลงมาหน่อยนะ Aerox ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่แนะนำนะคะ เหมาะสำหรับขับในเมืองด้วยมันก็ยังซอกแซกได้ ถือว่ายังกระทัดรัดอยู่ ดู พี ซี เอ็กซ์ ปี สิบเก้า หน่อยครับ
ยังไม่มา
ได้
มี
มีเล็กซี่ด้วยค่ะ
แท็กซี่ไหมแท็กซี่ไม่ค่อยเข้า
ไม่ค่อยเข้านะคะ นานๆทียามาฮ่าเล็กซี่นะ เป็นรถปี สิบเก้า ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ คันนี้นะ สภาพโดยรวมแล้วก็มีริ้วรอยมีขูดขูดมาบ้างนะคะ มีขูดขูดมาบ้างนะ เปิดอยู่ สองหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้านะ เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าโลนะอ่ะสตาร์ทติดนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะ โอเคมากเลย โอเค เดี๋ยวพาไปดู พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้ามีไหมครับ มีค่ะ เวฟร้อยยี่สิบห้ามีคะ
เราก็ไป
โอเค
ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวฟร้อยยี่สิบห้าฝั่งนู้นก็มี มีสีเทา มีสีขาว สีขาวเบาะแดงนะ ซี บี อาร์ มีครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอะค่ะ มาที่คันนี้ดีกว่า Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะ คันนี้นะคะเป็นสตาร์ทมือล้อแม็กนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะ เป็นรถปี สิบเก้า ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามหมื่น บาท เลขไมล์วิ่งไปไม่ถึงไม่ถึงหมื่นโลนะคุณลูกค้าคุ้มนะคะ มือหนึ่งไม่ได้นะคะราคานี้ โอ้ยยังโอเคอยู่มากๆนะคะ พี ซี เอ็กซ์ ขอดู Super Cub หน่อยค่ะได้เลยนะคะ Super Cub อ่ะมีคันข้างหน้า พี ซี เอ็กซ์ ก่อนไหม โอเค เอ็น Max เหรอคะ
รถมาจากระยอง
อ๋อ คันนี้นะคะมาจากระยองคันนี้ก็จะสภาพก็ตามที่ลูกค้าเห็นนะคะ เป็นรถปี สิบแปด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาท สภาพก็จะสายซิ่งสายมุดนะนะคะ คุณลูกค้าก็จะมีรอยขูดขูดมาเนี่ย ด้านซ้ายนะคะ ตามการใช้งานเลยค่ะ คุณลูกค้าก็ พอสมควรนะคะ พี ซี เอ็กซ์ มีไหมครับ มีค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ลูกค้าอ่ะมาต่อกันที่คันข้างๆดีกว่านะคะ Honda Super Cub ค่ะ เป็นรถปี สิบเก้า นะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คันนี้กระจกอ่าตรงไฟหน้านะคะ ตรงนี้หลุดนะคะ สกอตเทปแปะอยู่ กระจกข้างไม่มีนะคะ ตะกร้าไม่มีนะคะ ก็เป็นสายซิ่งโมมาหน่อย อ๋อได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี ซี เอ็กซ์ พาชม พี ซี เอ็กซ์ ก่อน คันนี้ก็ได้นะคะ พี ซี เอ็กซ์ Honda พี ซี เอ็กซ์ นะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบแปด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าโลนะ คันนี้นะ อ่า น่าจะแบตหมดนะคะ คุณลูกค้านะ สภาพโดยรวมสวยมากแต่ว่าเบาะเนี่ยก็จะมีจะมีขาดขาดมาบ้างนะคะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ สองพันสิบเก้า มีไหมครับ คันนู้น สองพัน เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวดูให้นะคะ คุณลูกค้านะ อ่า เอ็ม เอส เอ็กซ์ มี สองพันสิบเจ็ด
สิบเก้าอยู่ด้านหลัง
อ่า มาดูนี่กว่า Honda นะคะ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ เป็นรถปี สิบเก้า ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ ห้าพันเก้าร้อยกว่าโลนะ คันนี้นะ หล่อๆเลยนะคะ ชอบความสีแดงนะคะ แล้วก็สภาพโดยรวมเนี่ย เท่าที่เดียเห็นนะคะ หล่อเลยอ่ะ ขับในเมืองก็โอเคนะ คุณลูกค้านะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคันนี้นะ ไม่มีริ้วรอยที่ชนมาเลยนะ หล่อๆนะคะ ล้อยังใหม่กริบกริบอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้า เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังดู M slash หน่อยได้ สวัสดีค่ะ คุณมาสโตนะคะอูดู M slash ได้ได้ M slash สีส้มดำนะคะ มาเลยคันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบเจ็ด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโลนะ คันนี้นะ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าโล คุณลูกค้า M slash เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ขับในเมืองก็คุณลูกค้ามาประมูลรถอะไรคะ
เขามาดูแล้วแบบ
อ๋อ มาดู M slash นะคะ คุณลูกค้ามาประมูล M slash นะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ เริ่มประมูล สิบเอ็ด โมงนะคะ โอเคครับ เอาครับ พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็พาไปดู พี ซี เอ็กซ์ มาแล้วนะคะ เปิดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ เวฟร้อยยี่สิบห้ามีไหม มีค่ะ เวฟร้อยยี่สิบห้ามีนะคะ เวฟร้อยยี่สิบห้ามี เมื่อกี้มีสีขาว
ขาวแดง
แล้วก็มีขาวแดง แล้วก็มีขาวเทา แต่ตรงสีเทาเนี่ยข้างหน้ามันจะชมมานิดนึง อันนี้มาต่อกันที่ M slash อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถปี สิบเก้า นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่น กว่าโลนะ สภาพก็ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะคะ ขีดข่วนนะคะ คุณลูกค้าชมรถได้เลยค่ะ เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่น กว่าโลนะคะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ มีปีไหน เมื่อสักครู่นี้ เอ็ม เอส เอ็กซ์ มีปี สิบเจ็ด นะ
ใช่ใช่
ราคาเปิดอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะคะ คุณลูกค้านะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลยครับผม คิวบิกมีไหมมี
พี่บิ๊กนี่ไง
คิวบิกนะคะ สีเทาอ้อยคิวบิกมีหลายสีเลย สีน้ำเงิน สีเทา สีอะไรดี สีน้ำเงินแล้วกัน เขาเรียกสีฟ้าไหมคะ สีฟ้าส้มนะคะ สวยเห็นไกลมาตั้งแต่หน้าปากซอยเลย คันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบเก้า ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลนะ น่ารักมีความแบบกระปุกรุกนะคะคันนี้ดูคติหน่อยครับได้เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดียไลท์ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปชมแบบไฮไลท์ของบิ๊กไบค์ไหมไปไหม ไปดูไฮไลท์ของบิ๊กไบค์สักนิดนึงนะคะแต่ว่ารายการเนี่ยยังไม่ออกนะคะคุณลูกค้าอดใจรอไว้สักนิดนึงนะคะอาทิตย์หน้าเนี่ยรายการน่าจะออกแล้วแหละ บอกได้เลยว่าหล่อ โอเค เสาร์อาทิตย์เปิดเปล่าครับอาสหการประมูลเปิดทำการจันทร์ถึงเสาร์นะคะคุณลูกค้าสำหรับวันอาทิตย์เนี่ยจะมีเป็นประมูลรอบนางฟ้านะคะวันเสาร์แรกเอ้ยวันอาทิตย์แรกของเดือนนะมาเลย ในส่วนของนี้นะคะคือไฮไลท์บิ๊กไบค์นะคะที่จะเข้าร่วมประมูลในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะเวลาบ่ายสองที่นี่เลยค่ะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะแต่ว่ากุญแจเนี่ยเขายังไม่ได้เสียบไว้ให้เรานะเพราะว่ายังไม่ถึงรอบที่จะชมแต่ว่าจอดเอาไว้ยั่วๆเฉยๆนะคะ แอร์รอกครับมีเมื่อกี้แอร์รอกเปิดอยู่ที่สอง สองหมื่นสองหมื่นกว่าสองหมื่นสี่สองหมื่นเจ็ดนะคะ
ประมาณสองหมื่นกลาง
ใช่สองหมื่นกลางราคาไม่แรงเลยคุณลูกค้านี่มีทีแม็กด้วยคุณลูกค้านะคันนี้นะเลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งพันใช่ไหมเอ่ย หนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นหล่อๆเลยนะบิ๊กสกูตเตอร์นะคะคุณลูกค้านะ สุราษฎร์มีประมูล มอเตอร์ไซค์ไหมมอเตอร์ไซค์แล้วแต่อ่าจะมีประมูลวันอาทิตย์นะคะต้องรอดูปฏิทินอัปเดตอีกทีนะต้องรอดูรายการอัปเดตนะคะ พี ซี เอ็กซ์ มีครับมีค่ะร้านอยู่ไหนไม่ใช่ร้านนะคะเป็นลานประมูลค่ะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะมีประมูลทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงมาต่อที่คันนี้เลยไทรอัมนะวิหล่อมาก หล่อๆนะคะพี่เวียสุกลวัฒน์ขออนุญาตคอมนะคะเลขไมล์วิ่งไปแค่ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าโลเท่านั้นนะแต่ว่าไม่ได้เข้าประมูลรอบนี้นะเข้าประมูลรอบวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคุณลูกค้านะเวลาบ่ายสองคุณลูกค้าเป็นรอบของบิ๊กไบค์นะคะ หล่อๆเลยใช่ไหมคุณลูกค้าเล็งเอาไว้ได้ก่อนนะคะแต่ยังไม่ได้เข้าร่วมประมูลนะคะ โอเคมาต่อกันที่อีกคันนึงนะคะที่ภูมิใจนำเสนอมากดูคติเก้าห้าเก้าค่ะคันนี้นะเลขไมล์นะคะวิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าโลนะหล่อๆเลย
ตอนนี้ชอบคุณสักที
ดูคติใครๆก็ชอบไหมคะ <laughs> ใครๆก็ชอบนะดูคตินะสำหรับสาวกนะก็อย่าพลาดเด็ดขาดเลยคันนี้นะคะเก้าห้าเก้าปานิกาเล่ค่ะ หล่อๆเลยนะคะ มี แซด แปดร้อยไหม แซด แปดร้อย ต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะอันนี้คือไฮไลท์เฉยๆนะที่เราจะพามาชมยั่วๆน้ำลายสักนิดนึงแล้วก็ไฮไลท์อีกคันนึงเนี่ย คาวาซากิ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส นะนี่ก็หล่อนะเป็นแนวแบบ หล่ออ่ะหายากด้วยใช่ไหมตากล้องบอกเลขไมล์วิ่งไปแค่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าโลเท่านั้นดูสภาพเขาสิคุณลูกค้านะริ้วรอยเนี่ยไม่มีเลย หล่อๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ทีแม็กราคาเท่าไหร่ราคาเปิดเนี่ยยังไม่ออกนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวรออดใจรอไว้สักนิดนึงนะคะ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยรายการน่าจะอัปเดตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดียเนี่ยจะให้แอดมินเนี่ย พี อาร์ ในส่วนของรถไฮไลท์ก่อนนะคะ ว่ามันหล่อขนาดไหน Z S พัน อาร์ อาร์ ยังไม่มีนะคะ ต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ก็เป็น อาร์ หก นะหล่อหล่อหล่อทุกคันคุณลูกค้า ซี บี สี่ร้อย ซี บี สี่ร้อย ยังยังไม่มีนะคะ ต้องไปรอไปรอบบิ๊กไบค์นะสำหรับรถ สามร้อยซีซีขึ้นอ่ะเป็นรอบบิ๊กไบค์ที่เดียพาชมเนี่ยคือยังไม่เข้าประมูลนะ เข้าประมูลในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ คุณลูกค้านะอ่ะ มีอยากชมรถอะไรเพิ่มเติมไหมคะ พี ซี เอ็กซ์ ราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นี้นะครับโอ้ พี ซี เอ็กซ์ เมื่อกี้เปิด สี่หมื่น นะคะคุณลูกค้านะ ต้องมารอดูแต่ละรอบประมูลอีกทีนึง แต่รอบนี้มันจะกู้ที่เห็นเนี่ย เป็นรถปี สิบแปด นะคะ เปิดอยู่ที่ สี่หมื่น บาทราคาเนี่ย ก็จะแล้วแต่สภาพรถเลขไมล์แล้วก็ปีค่ะ อ่าอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะคอมเมนต์ใดหรือว่ารถคันไหนนะคะ ที่เดียไม่ได้พาไปชมนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากงานประมูลรถยนต์และจักรยานยนต์ในวันนี้ด้วยนะคะ วันพฤหัสที่ สิบห้า ตุลานะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายยังสามารถเข้ามาร่วมประมูลได้นะคะ และก็วันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาเนี่ยที่สำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะ มีประมูลเครื่องใช้ไฟฟ้าซิงเกอร์เวลาบ่ายโมงนะคะคุณลูกค้าลงทะเบียนมาจำแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อวานเนี่ยเดียพาไปชมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะพามาชมแบบจุใจอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วก็ฝากสำหรับแคมเปญมิซูโอกะนะคะ เดี๋ยวเราไปที่รถมิซูโอกะก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้ที่จะใกล้ที่จะจับฉลากแล้วแหละในปีหน้านะคะ คุณลูกค้านะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ลงทะเบียนประมูลออนไลน์ได้ หนึ่ง คะแนนนะคะ โอนเงินมาจำเข้ามาได้ สอง คะแนนนะคะ ประมูลรถยนต์รถจักรยานการเกษตรได้ได้ สิบ คะแนน ประมูลรถจักรยานยนต์ได้นะคะ ได้ สาม คะแนนนะคะ คุณลูกค้านะ รถมูลค่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยนะคะ เป็นรถ วินเทจนะ เปิดประทุนได้นะคะ คุณลูกค้านะ สีเขียวขนาดนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนใจป้ำเท่าสหการประมูลแล้วค่ะ คุณลูกค้านะ คันนี้นะคะ หมดเขตร่วมสนุกในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ และจับรางวัลผู้ได้รับรถคันนี้นะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คุณลูกค้านะ ยิ่งประมูลมาก ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ รีบๆประมูลเลยนะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง สาม เดือนแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็ต้องขอตัวส่งคุณลูกค้านะคะ เข้าไปชมการประมูลก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มที่จะประมูลแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดยังไง ไม่ได้พาไปชมรถคันไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณตาคุณดำ
ค่ะ